ณ โรงงานแห่งหนึ่ง เจ้าของโรงงานยืนมองเหล่าช่างฝีมือที่นั่งผลิตแหวนเพชรสร้อยคอ ตุ้มหู สวยๆ มากมาย
เจ้าของโรงงานวาดฝันว่า
สินค้าสวยงามและคุณภาพดีเหล่านี้ต้องขายดีแน่ๆ เจ้าของโรงงานไปติดต่อขอเช่าพื้นที่ขายของในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ทางห้างให้บูธเล็กๆมาหนึ่งพื้นที่ เข้าหาตู้โชว์สินค้ามาวาง เอาสินค้ามาจัดลงไป และหาพนักงานสาวสวยมายืนในบูธหนึ่งคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีแต่คนเดินผ่านไปผ่านมา นานๆจะมีลูกค้าแวะเข้ามาชมสินค้าสักราย และบ่อยครั้งที่ดูแล้วไม่ซื้อ พนักงานสาวสวยยืนยิ้ม แต่น้ำตาไหลพราก เจ้าของโรงงานยืนครุ่นคิด เดี๋ยวนี้ตลาดอีคอมเมิร์ซเติบโตไปมาก ถึงขั้นที่เรียกว่าเราคงมองข้ามไม่ได้อีกแล้ว เจ้าของโรงงานจึงไปติดต่อโปรแกรมเมอร์เพื่อสร้างเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมา โดยหวังว่าจะเพิ่มช่องทางการขายสินค้าของตัวเองได้มากขึ้น แต่แล้วก็แทบจะไม่มีลูกค้าเข้ามาในเว็บไซต์เลย เพราะเว็บไซต์ไม่เป็นที่รู้จัก เจ้าของโรงงานยืนครุ่นคิด มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้อีกไหม เจ้าของโรงงานจึงตัดสินใจไปฝากขายสินค้าบนเว็บไซต์ดังๆ โดยหวังว่าจะมีลูกค้าเข้ามาเจอสินค้าของเขามากขึ้น แต่แล้วสินค้าของเขาก็ถูกวางขายรวมกับสินค้าอื่นๆ อีกเป็นล้านๆชิ้น มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า โทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่เครื่องออกกำลังกาย เจ้าของโรงงานเศร้าหมอง มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้อีกไหม
มีแน่นอน Gj Hub ไงล่ะ Gj Hub เป็นตลาดอีคอมเมิร์ซที่สร้างขึ้นมาสำหรับการขายอัญมณีและเครื่องประดับโดยเฉพาะ เราให้บริการที่แตกต่างไม่เหมือนใคร ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเล็กหรือใหญ่ เราทำงานร่วมไปกับคุณ เราไม่ขายสินค้าแข่งกับคุณ เราช่วยแนะนำคุณสร้างร้านค้าที่แสดงความเป็นตัวตนของธุรกิจคุณได้อย่างเต็มที่
คุณสามารถขายสินค้าได้ทั่วโลกอย่างไร้ขีดจำกัด เพราะ Gj Hub มีบริการที่อำนวยความสะดวกให้กับคุณมากมาย เช่น บริการถ่ายรูปสินค้า บริการแปลภาษา บริการทำแบนเนอร์โฆษณา Gj Hub ช่วยให้คุณขายสินค้าได้อย่างสบายใจ ตรงกลุ่มเป้าหมาย และทำตลาดออนไลน์ได้ทั่วโลก เพียงคุณมีสินค้าก็ขายของได้แล้ว เย่ที่ Gj Hub เราออกแบบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในอีคอมเมิร์ซแวะมาที่ www.gjhub.com คุณจะได้รู้จักเรามากขึ้น